คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีเยาวชนคนหนึ่งไปถือป้ายเรียกร้องเพื่อที่จะรณรงค์ให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะคะเป็นการไปร่วมชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ใช้ชื่อว่านักเรียนเลวเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถือป้ายข้อความบริเวณสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยามค่ะโดยวันนี้เธอก็ได้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปรับฟังข้อมูลเพิ่มเติมที่โรงเรียนหลังจากที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ว่าถูกกระทำอนาจารเพื่อที่จะต้องการรับฟังผลการตรวจสอบว่าโรงเรียนตรวจสอบเรื่องนี้แล้วเป็นอย่างไรและเธอระบุว่าที่ออกมาขับเคลื่อนเรื่องนี้เพราะว่าต้องการให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในระดับนโยบายเพื่อยุติปัญหาคุกคามทางเพศในโรงเรียนค่ะ
ดำเนินการในลักษณะเดิมก็คือสร้างนโยบายแล้วก็ความตระหนักรู้ให้กับสังคม เพราะว่ายิ่งโรงเรียนยืนยันมาว่ามันมีหลักสูตรจากกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยยืนยันมาเรียบร้อยแล้วว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเด็กกลับไม่รู้สิทธิ์ของตัวเอง นั่นจึงเป็นสิ่งที่ควรจะกลับมาพิจารณาว่ามันมีช่องว่างอะไรที่ทำให้เด็กไม่รู้สิทธิ์ โดยเฉพาะอาจารย์บอกว่าเด็กแต่ละคนสร้างความตระหนักรู้ได้ไม่เท่ากัน หนูเชื่ออย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเราสามารถบังคับให้เด็กอยู่ในกฎระเบียบได้ราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมถึงจะไม่สามารถบังคับเด็ก ใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นให้รู้จักสิทธิมนุษยชนได้เช่นเดียวกันค่ะ อาจารย์บอกว่าเราสอนมากมากกว่าที่ในบทมันบอก แต่ว่าเด็กเนี่ยกลับรู้แค่ว่าต้องวางตัวยังไง จะต้องแต่งตัวแบบไหนถึงจะเหมาะสม แต่เด็กไม่รู้ว่าเขาต้องไปแจ้งหน่วยงานไหน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าค่ะ
นี่คือเจตนารมณ์ที่ต้องการเรียกร้องให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดภัย นักเรียนไม่ถูกคุกคามทางเพศ เธอขับเคลื่อนและรณรงค์เรื่องนี้ในพื้นที่ชุมนุม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สยาม เธอเปิดเผยเรื่องราวตัวเอง เมื่อ ห้า ปีก่อน ระบุว่าเคยถูกครูทำอนาจาร เรื่องนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม
มันจึงควรตั้งคำถามค่ะว่ามันคือปัญหาปัจเจกบุคคลจริงหรือเปล่า หรือเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่เด็กไม่สามารถเข้าสู่โครงสร้างนั้นได้ หรือเพราะว่าโครงสร้างเอื้อประโยชน์บางอย่าง อันนี้หนูไม่ได้ใส่ร้ายโรงเรียนว่าโรงเรียนกำลังจะเอื้อประโยชน์ให้ใครนะคะ แต่หนูแค่กำลังจะบอกว่ามันมีอะไรที่ทำให้ผู้กระทำความผิดรู้สึกว่าฉันจะไม่ได้รับการลงโทษหรือเปล่า เป็นสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตไปมากกว่าค่ะ มากกว่าที่จะกล่าวโทษบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ย้อนไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม เธอไปพูดคุยกับทางโรงเรียน พร้อมยื่นข้อเรียกร้อง สาม ข้อ คือให้โรงเรียนเพิ่มวิชาสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกาย เพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้เรียนรู้ และให้โรงเรียนจัดการแก้ปัญหาล่วงละเมิดทางเพศกับนักเรียนอย่างจริงจัง และวันนี้โรงเรียนได้นัดเข้าไปรับฟังผลการสอบสวน
เขาดำเนินการตามลักษณะที่เราร้องขอหรือไม่ เช่นเรื่องแรกมีเรื่องของหลักสูตรสิทธิใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเรื่องนี้ถูกระบุอยู่ใน บทของหน้าที่พลเมืองอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าเราอาจจะต้องมาดูปัญหาช่องว่างว่าทำไมเด็กถึงไม่รู้สิทธิ์ คุณครูบอกว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีภาวะในการรับรู้ที่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเราเลยจะต้องมานั่งดูว่าจะทำยังไงเด็กเหล่านี้ถึงจะมีการรับรู้ได้อย่างทั่วกันได้มากที่สุดอะค่ะ ประเด็นที่สองก็คือเป็นประเด็นเรื่องของ การ เขาเรียกว่าเอาผิดคุณครูมาตรฐานการลงโทษใดๆอะค่ะ ก็เขาบอกว่าก็มีอยู่แล้วนะคะ อย่างที่สามก็คือการสอบสวนของคุณครูที่ทำอนาจารหนูเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้การปฏิเสธนะคะถึงแม้ว่าในคลิปเสียงจะมีการระบุว่าเขาเกิดอารมณ์แบบผู้ชาย แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้กระทำการใดๆต่อไปอะค่ะ ที่จะเป็นการสอบว่ารู้สึกแบบเพศชายก็เลยไม่สามารถเอาผิดได้เนื่องจากว่าคุณครูให้การปฏิเสธค่ะ
การหาพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์การกระทำความผิดของอีกฝ่าย นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล สะท้อนภาพของกระบวนการและกลไกการเอาผิดข้อหาการคุกคามทางเพศยากขึ้น
การพิสูจน์ว่าตัวเองได้รับ ความเสียหายไหมมันมันก็สิ่งเป็นสิ่งที่พึงกระทำนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะกลไกอื่นๆนะมันน่าจะต้องเข้ามาในการช่วยในการพิสูจน์ พิสูจน์ความผิดนี้เพื่อที่จะพิทักษ์สิทธิ์ให้กับผู้เสียหายด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่เป็นการเพียงแค่ผลักภาระให้กับผู้เสียหายว่าจะต้องไปหา พยานหลักฐานเองจะควรจะต้องมี กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีมาตรฐานแล้วก็มีคนที่มีความรู้ความเข้าใจในประเด็นนี้ในการเข้ามาเป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบหรือดำเนินการอย่างเงี้ยค่ะหรือในทางกฎหมายเองอ่ะก็ควรจะเป็นตำรวจเองอ่ะก็ควรจะได้รับการพัฒนาศักยภาพให้มีความเข้าใจประเด็นละเอียดอ่อนอะไรแบบนี้
แนวทางการแก้ปัญหาการคุกคามทางเพศ เจ้าหน้าที่มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลเสนอว่าโรงเรียนควรมีหลักสูตรให้นักเรียนเข้าใจพฤติกรรมการคุกคามทางเพศ บุคลากรในโรงเรียนต้องเข้าใจในการดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งโรงเรียนควรมีกลไกป้องกัน และนักเรียนสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือได้ มีมาตรการลงโทษอย่างจริงจัง วิภาปิ่นแก้ว Thai PBS รายงาน